คุณรู้ไหมว่าการราดน้ำร้อนใส่น้องหมาเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเขา และดีไม่ดีอาจจะร้ายแรงถึงชีวิตของเขาเลยก็ได้นะครับ จากข่าวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเลี้ยงหมาไซบีเรียน แล้วเอาไปผูกติดกับห้องน้ำนะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนราดลงไป เพราะว่าน้องหมาไปกินขนมของเขาจนหมด คุณรู้ไหมผมไปดูคลิปมาแล้ว สะเทือนใจมากเลย น้องหมาเขาไม่รู้ตัวเลยนะ ว่าเขากำลังจะโดนน้ำร้อนราด พอราดใส่ตัวเขาอะตอนแรกเขายังไม่ทันรู้ตัวเลย พอเขารู้ตัวว่ามันร้อนน่ะเขาส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา แต่เชื่อไหมว่าหน้าตาเขาไม่ได้จะทำร้ายคนที่ไปราดน้ำร้อนเขาเลยนะ เพราะว่าคนที่ราดน้ำร้อนใส่เขาคือเจ้าของเขาเองนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะทำโทษน้องหมานะครับ ผมขออย่างหนึ่งอย่าทำโทษรุนแรงขนาดนี้เลย และวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังถึงอันตรายของการทำโทษในลักษณะนี้ อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะครับ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้อีก อันแรกเลยก็คือเกิดแผลไหม้พุพองครับ พวกแผลไหม้พุพองเหล่านี้ก็เกิดจากความร้อนที่มาจากน้ำนั่นเอง มันโดนบริเวณไหนหนัก บริเวณนั้นก็จะลวกสุกนั่นเองครับ แล้วก็ทำให้ขนร่วงเกิดการเป็นแผลพุพอง ปวดแสบปวดร้อนทรมานสุดๆเลยนะฮะ และอันที่สอง ถ้าแผลพวกนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มีโอกาสที่จะติดเชื้อ และอาจจะลุกลาม เชื้อพวกนี้อาจจะเข้าสู่กระแสเลือดทำให้น้องตุยได้เลยนะครับ แล้วถ้าน้ำร้อนมันลวกเป็นบริเวณกว้างเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ร่างกายของน้องเนี่ยจะสูญเสียน้ำทำให้เกิดอาการช็อกจนถึงขั้นตุยได้เลยนะ การราดน้ำร้อนจากน้องหมาเนี่ยนอกจากจะเป็นอันตรายกับร่างกายของน้องแล้ว ยังเป็นการทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะครับ หากต้องการลงโทษน้องหมาเนี่ยคุณควรที่ต้องใช้วิธีการอื่นที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่รุนแรงต่อสัตว์นะครับ เช่นการฝึกด้วยรางวัล ถ้าน้องหมาทำดี เราก็ให้รางวัลเขาครับ เขาจะได้จำได้และทำแบบที่เราต้องการครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำหรือว่าขาดสติ เหตุการณ์แบบนี้คุณก็ไม่ควรทำทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ลงมากันได้เลย อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ให้คนอื่นด้วยนะครับ